냐 아니야. 미니 왜 그래? 에? 응? 일어나셔요? 어, 어. ไม่หิวเหรอลูก ฮะ ยังไม่หิวเหรอ กี่โมงบ่ายสองกว่าแล้วลูก ฮะ อ๋อ เอาหันมาหน้านี่กะ มาทางนี้กะ <laughs> อ๋อ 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 อายเขา อายเขา อายเขาอ๋อ ฮะ ดูแก้มกะ อ๋อ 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 อืม อืม อะไรเหรอ อะไรเหรอเห็นป่ะ อ๋อ อืม ชอบ อ๋อ อ๋อ อ๋อ